คำดูถูกนี้ถือว่าเป็นปกติในสังคมที่เราสามารถเจอได้นะในที่ทำงานหรือแม้แต่ในครอบครัวพี่น้องเราเนี่ยก็เจอเหตุการณ์นี้พอเจอคำดูถูกปุ๊บวิธีจัดการขั้นที่หนึ่งเนี่ยควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้นิ่งอย่าให้คำดูถูกนี้มันมาบั่นทอนจนกระทั่งเราเสียสติและเสียพลังงานท้อแท้กับชีวิตนิ่งไว้ก่อนพอนิ่งแล้วเนี่ยเราก็กลับมาตั้งสตินะว่าเฮ้ยคำดูถูกนี้เนี่ยมันมีข้อเท็จจริงตรงไหนที่ทำให้คนดูถูกเราได้นะเช่นบางคนอยากจะดูถูกเราว่าเฮ้ยทำงานไม่ค่อยเป็นอันนี้ไม่มีสมองมีแต่แรงอย่างเดียวเราก็กลับมาทบทวนว่าเฮ้ยจุดไหนวะที่เราไม่ได้ใช้ความคิดความอ่านถ้ามันเป็นข้อเท็จจริงให้เรารีบแปลเป็นพลังบวกเลยนะอย่างผมนี่เจอเยอะมากตั้งแต่สมัยเรียนไม่จบแล้วคนก็จะบอกว่าโอ้ยนี่ชอบชกต่อยใช้แรงอย่างเดียวไม่ค่อยมีสมองเวลาเรียนนี่ไม่ได้เรื่องเลยพอเราตั้งหลักใหม่เนี่ยก็มองว่ามันก็มีเหตุผลเหมือนกันเว้ยไอ้คำนี้เนี่ยจากนั้นก็มาแก้จุดนี้แหละปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูนะขอบคุณที่ส่งพลังบวกมาให้แล้วเราก็ทำตัวให้ดียิ่งขึ้นโดยปกติเวลาเราโดนคนอื่นดูถูกเนี่ยมันจะรู้สึกพลังหดหายนะรู้สึกท้อทันทีเลยเราก็ต้องกลับมาเปลี่ยนทิศทางของอารมณ์เปลี่ยนความคิดเราเฮ้ยเราจะไม่ให้คำดูถูกทำร้ายเราหยุดมันหยุดมันเว้ยหยุดมันเว้ยดูซิว่าจะคิดยังไงเพื่อให้ไปต่อได้เราก็คิดถึงคุณค่าในตัวเราว่าเฮ้ยเราไม่ได้แย่อย่างที่เขาคิดหรอกอย่างน้อยที่สุดเราเคยทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ดีมาก่อนตั้งต้นจากบางเรื่องที่เราทำได้ดีเพราะมันไม่มีใครแย่ร้อยเรื่อง 100% ในชีวิตหรอกต้องมีบางเรื่องที่เราทำได้ดีแล้วเริ่มต้นจากเรื่องนั้นเราก็จะเริ่มรับตัวเองได้พลังบวกมันก็จะเริ่มจากจุดตรงนี้อย่างสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเรียนต่อไม่ไหวเพื่อนก็ดูถูกสารพัดเลยแต่ผมก็เริ่มต้นจากจุดที่ผมทำได้ดีกว่าคนอื่นโดยเฉพาะเรื่องของการเป็นนักโต้วาทีมหาวิทยาลัยเนี่ยจุดนี้เราก็สัมผัสคุณค่าตัวเองเป็นพลังบวกในการทำสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์กับชีวิตตัวเองเพิ่มขึ้นเราไม่ต้องไปฝากพลังของเราไว้กับความรู้สึกของคนอื่นไอ้คนที่ดูถูกเราเรามีหน้าที่อย่างเดียวก็คือพิสูจน์ตัวเองแปลเป็นพลังบวกเพื่อทำให้ตัวเราดีขึ้นแล้วพอเขาเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนเนี่ยสุดท้ายความคิดความรู้สึกเขาจะเปลี่ยนไปเองเพราะถ้าเราเอาแต่แคร์คนอื่นแล้วลืมแคร์ตัวเองเนี่ยเราแทบไม่มีจุดเริ่มต้นที่มีพลังในการไปต่อเลยผมก็เจอนะออกคลิปไปแม้แต่คลิปเกี่ยวกับสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยบางคอมเมนต์ถึงกับด่าพ่อล่อแม่ก็มีหรือบอกว่ามึงก็รวยของมึงไปคนเดียวถ้าเราไม่มีวิชาจัดการมันเนี่ยมองไปโอ้โหเราอุตส่าห์ส่งความปรารถนาดีขนาดนี้มึงยังมาว่ากูอีกเหรอวิธีง่ายๆก็คือมองด้วยความเข้าใจคนนั้นว่าไอ้คนที่พูด negative ต่อสิ่งที่เป็นตัวเราเนี่ยตัวเขาน่าจะมีปัญหาบางอย่างพอเราเข้าใจเขาเราก็จะอภัยและไม่ให้น้ำหนักไม่ให้ราคาแต่เราไปให้น้ำหนักคนอีก 95% ในเพจที่เขาเห็นประโยชน์ แล้วเอากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเป็นพลังงานที่ทำให้เราทำสิ่งดีๆต่อไป